สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่าน ผมบาสจาก IBEX Traders ในสัปดาห์นี้นะครับผมก็จะมีหุ้นตัวอย่างมาฝากกันเหมือนเดิมเนาะในสัปดาห์นี้ผมจะมีหุ้นตัวนี้ครับ ดูตามเมาส์ผมนะ หุ้นตัวนี้ครับ หุ้น IOT หรือ Samsara เนาะหุ้นตัวนี้เป็นหุ้นที่อยู่ในตลาด เอ็น วาย เอส ซี เนาะในสหรัฐอเมริกา หุ้นตัวนี้ผมก็มีเข้าลงทุนจริงนะ แต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะมาดูว่าผมเข้าลงทุนตรงไหน ออกยังไงทำอะไรบ้างเนี่ย เราต้องมาดูอะไรครับ ใช่ เราต้องมาดู overall story หรือภาพรวมกันเหมือนเดิมเนาะไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆ อันนี้ผมจะเน้นย้ำมากนะ ไม่ใช่อยู่ดีๆแบบ ในอดีตโผล่มาปุ๊บเราเห็นปุ๊บ ตรงนี้เรามานั่งเพ่งอยู่แค่นี้ไม่ได้นะครับ เราไม่รู้ว่า รายใหญ่เขาทำอะไรมา และเขากำลังจะเอาหุ้นไปที่ไหน ดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำเป็นอย่างแรก คือการดูภาพกว้างก่อนเนาะเพราะว่าอย่าลืมว่า ถ้าเราลืมทำแค่จุดนี้จุดเดียวนะ มันคือการลบ core assumption ของทฤษฎี Wyckoff เลยนะครับ เพราะว่า Wyckoff เนี่ยคือการอ่านว่า นักลงทุนรายใหญ่กำลังจะทำอะไร เราจะได้วิเคราะห์ถูก และเราจะได้ทำไมครับ ติดเข้าไปได้เนาะโอเค คราวนี้เรามาเริ่มดูกันเลย สำหรับผมเนี่ยผมจะชอบดูอย่างน้อยประมาณปีครึ่งถึงสองปีนะจะได้เห็นว่าเฮ้ย หุ้นตัวเนี้ยมันมีพฤติกรรมยังไงบ้าง ยกมาจากราคาเท่าไหร่เนี่ย ปัจจุบันผมจะย้อนมาตอนที่ผมจะเข้าลงทุนเลยนะประมาณตรงช่วงนี้นะ พอเราเห็นอย่างเงี้ยเราก็ต้องย้อนกลับมาดูว่าเฮ้ยหุ้นน่ะมันเป็นยังไงมา ถ้าเรามองย้อนกลับไปประมาณสักสองปีเนาะก็คือจะประมาณช่วงนี้เห็นไหม เราก็จะเห็นแล้วว่าหุ้นมันเป็นยังไง หุ้นมันเข้า ไอ พี โอ ประมาณเท่าไหร่ครับ ประมาณ ยี่สิบห้า ดอลลาร์เนาะทำไมครับ ยกขึ้นมาทุบ ยกขึ้นมาปุ๊บ แล้วก็โดนทุบลงไปเป็นทำไม เป็นแนวโน้ม downtrend เห็นป่ะ ตรงช่วงนี้ เดี๋ยวผมวาดให้ดู ปุ๊บ เห็นไหม lower high lower low ชัดเจน เห็นอย่างนี้ปุ๊บ ตามทฤษฎีทำไมครับ ไม่เล่น เพราะว่ามีโอกาสสูงกว่าที่จะลงมากกว่าขึ้นเนาะ ดังนั้นไม่ต้องคิดจะเล่น หลังจากที่เราเริ่มเห็นการเก็บของแล้ว เราถึงจะเริ่มเข้ามาสนใจหุ้นตัวนี้ แล้วหุ้นตัวนี้มันเก็บของยังไง มันมาเก็บของตอนช่วงด้านล่างนี้ครับ เห็นไหม เดี๋ยวผมวาดคร่าวๆให้ดู เนี่ย เห็นป่ะ อันนี้คือกรอบราคาคร่าวๆของเขาเนาะ จะเห็นว่าตัวนี้กรอบมันไม่ standard นะครับ มันจะไม่ได้เป็นกรอบสี่เหลี่ยมเป๊ะ แต่ถ้าเราวาดจริงๆเราจะพอเห็นคร่าวๆว่าพฤติกรรมเขาเป็นกรอบสี่เหลี่ยมเห็นป่ะ เนี่ย อันนี้คือการเก็บของครั้งแรก ลักษณะตามทฤษฎี Wyckoff เขาจะเรียกตรงนี้ว่า accumulation คือการเก็บครั้งแรก ไม่ได้อยู่ดีๆ ขึ้นมาแล้วมันแล้วมาเก็บต่อ อย่างนั้นเราจะเรียกว่า re-accumulation คือขึ้นมาแล้วเก็บของต่อแล้วไปต่อ ไอเนี้ยเรียกว่า accumulation หลังจากนั้นครับทำไมถ้าเรามาดูทุนเฉลี่ยเขาตรงนี้นะ เราจะเห็นว่ากรอบบนๆของเขาเนี่ยประมาณ สิบสี่จุดสี่ ดอลลาร์เนาะ กรอบล่างเนี่ยประมาณเก้าประมาณ เก้า ดอลลาร์ ถ้าเราดูตรงกลางอะ เพราะโดยส่วนมากเวลาเก็บอะมันมีเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลง ราคาเฉลี่ยมันจะเป็นราคาที่เราสามารถคาดเดาได้คือตรงกลางเนาะ เนี่ยพอเราดูปุ๊บอ่ะสักประมาณ สิบเอ็ด เหรียญประมาณตรงกลาง สิบเอ็ด สิบสอง เหรียญ เรายกขึ้นมาแล้วมองเดี๋ยวผมขยายทางขวากัน เนี่ย ยกขึ้นมาจากไม้แรก ราคาปัจจุบันอยู่ไหนอ่าปัจจุบันอยู่นี้ถูกไหม ยกขึ้นมา เขาก็ยกขึ้นมาปุ๊บไอ้เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมค่อย เดี๋ยวผมค่อยไอ้นี่ดีกว่า เดี๋ยวผมค่อยมานั่งสรุปทีเดียวดีกว่า เดี๋ยวเรามานั่งดู flow กันก่อนนะ เรายกขึ้นมาเห็นไหมครับ ยกขึ้นมาผ่านกรอบตามทฤษฎีเป๊ะเห็นไหมมีเฟส D เข้าปุ๊บออก E ยกขึ้นมาเก็บของ mini mini ครั้งแรก ตรงเนี้ยสำหรับผมนะ ผมจะยังไม่มองว่ามันเป็นกรอบ reaccumulation เพราะอะไรครับ เพราะว่าตัวของกรอบของเขาเนี่ยมันค่อนข้างเล็กเนอะเมื่อเทียบกับอันเนี้ย เพราะว่าเวลาเราเทียบเนี่ยพฤติกรรมของเจ้ามันมักจะ solid คือเหมือนเขาเลยนะครับ คนแบบเดิมมักมีนิสัยแบบเดิม เวลาเก็บมันก็มักจะมีระยะเวลาที่นานประมาณเดิม ไม่ได้อยู่ดีๆมาเก็บประมาณนี้สำหรับผมอันเนี้ยมันยังอยู่ในเฟส E นะ มันคือการที่เขายกขึ้นมาแล้วย่ออย่างเงี้ย ถ้าเป็นผมผมจะอ่านแบบนี้ หลังจากนั้นพอมาถึงตรงนี้ทำไมครับ เขายกขึ้นมาแล้ว เก็บของต่อ เออเอาตรงไหนดี อันนี้แล้วกัน เห็นไหมยกขึ้นมาแล้วมาทำทฤษฎีเก็บของตามทฤษฎีเก็บของตรงนี้ เดี๋ยวผมวาดกรอบให้ดูก่อน ไอ้กรอบตรงเนี้ย ถ้าเราจะวาดจริงๆอ่ะ เห็นไหมมันก็ไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยมแบบเป๊ะๆ กรอบเนี้ยสำหรับผมผมไม่จัดว่าเป็นกรอบ Wyckoff Standard มันจะเป็นกรอบ Wyckoff แบบ non standard เพราะทำไมครับ ถ้าเราลองวาดกรอบสี่เหลี่ยม แล้วดูตามทฤษฎีจริงๆ มันควรจะเป็นยังไง ยกชนชนใช่ไหมแล้ววาดกรอบ แล้วมันควรจะเหวี่ยงอย่างนี้ แต่อันนี้มันไม่ได้เหวี่ยงแบบนั้น ผมก็เลยบอกว่าส่วนมากแล้วกรอบ Advanced เนี่ย ผมจะไม่ค่อยสอนแบบไลฟ์ข้างนอก เพราะว่ามันต้องมีความชำนาญระดับหนึ่งต้องมานั่งแกะกันว่าทำไมเราถึงอ่านแบบนั้น แต่เอาเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมวาดเป็นอย่างนี้ไปก่อนแล้วกัน เราจะเห็นว่าเขาเก็บของมากี่ครั้งครับ ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง หลังจากนั้นก็มาถึงกรอบที่เราจะเริ่มทำการวิเคราะห์กันนะว่าเฮ้ยทำไมมันถึงน่าเล่น เพราะหุ้นตัวเนี้ย ถ้าให้ผมพูดจริงๆ Fundamental เขาถือว่าดีนะครับ แล้วราคาถ้าเรามาดูราคาเฉลี่ยของสองกรอบ ราคากรอบเนี้ยคือประมาณเท่าไหร่ สิบเอ็ด นิดๆ กรอบนี้ประมาณเท่าไหร่ ประมาณ ยี่สิบเจ็ด นิดๆ ถ้าเรามาดูตรงกลางอะครับ มันจะประมาณเท่าไหร่ ประมาณอ่ะผมตีให้ประมาณ ยี่สิบ จาก ยี่สิบ ยกขึ้นมาถึงตรงเนี้ย เท่าไหร่เอง เห็นป่ะ ประมาณแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ไอ้แบบแปดสิบเปอร์เซ็นต์กำไรอย่างเงี้ย ถามจริงครับ เวลาหุ้นที่มันยกขึ้นไปจริงๆ ถ้าเราเห็นนะ หุ้น NVIDIA หุ้น เอ พี พี AppLovin อย่างเงี้ย ถ้าถ้านักลงทุนดูอยู่ในตลาดสหรัฐอเมริกามานานๆ ถ้าเราเห็นหุ้นที่ fundamental ดีๆ เนี่ย มันขึ้นได้เป็นหลายเด้ง สิบ เท่า ยี่สิบ เท่า สองพันเปอร์เซ็นต์เป็นเรื่องปกติเลย ถ้าไม่เชื่อไปดู Netflix ไปดู NVIDIA ไปดู Meta พวกเนี้ย ช่วงที่เขา earnings ดีๆ ครับ ราคามันพุ่งมาก ถามจริงแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว ไม่อยู่ ต่อให้วัดจากฐานแรกนะ ขึ้นมาเท่าไหร่เองแค่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์สำหรับ Fundamental มันน้อยมาก ผมก็เลยมองว่าตรงเนี้ย ทำไมครับ มีโอกาสที่จะไปต่อ แล้วถ้ายิ่งถ้าเรามาดูนะ ทุกๆ ครั้งที่เขาเบรกขึ้นมาจากกรอบล่างเห็นไหมครับ volume ขึ้น ตอนย่อ volume แห้ง ยกขึ้น ย่อ volume แห้งเห็นไหมยกขึ้น ย่อ volume แห้ง เนี่ยแล้วมันก็จะมาเข้ากรอบตรงนี้แหละว่าเฮ้ยทำไมมันถึงยังคงลักษณะของกรอบสะสมไว้ได้ เพราะว่าอะไรครับ มันมีโอกาสจะไปต่อไง ถ้าลองจินตนาการตามผมนะครับ ถ้า หุ้นตัวเนี้ยมันไม่จะไป มันไม่อยากจะไปต่อแล้ว เจ้าเขาไม่คิดจะเอาไปต่อแล้ว โดยส่วนมากจะเป็นยังไงครับ ยกพุ่งขึ้นมาต่อให้มี volume นะ ตอนขาย volume มันจะเยอะมากๆเลย มันจะมีลักษณะเหมือนกรอบสะสมที่ผมเคยเอาให้ดูในไลฟ์ตอนไลฟ์ standard ตอนก่อนๆนะว่า เวลา หุ้นมันทำกรอบสะสมมันมีลักษณะยังไง พอเราเห็นแบบนี้ปุ๊บ อ่ะโอเค fundamental check อยู่ในแนวโน้มขาขึ้น ออกมาจากข้างล่างไม่ค่อยไกล เอ้ยแล้วดูเนี่ย ดูจาก flow ของ mark up อ่ะมันยังน่าจะไปได้ต่อ แล้วกรอบกรอบเนี้ย เดี๋ยวผมมาเริ่มวิเคราะห์กรอบไปแล้วกัน พอเข้ากรอบเนี่ย มันก็มีลักษณะของการสะสมให้เห็น เห็นป่ะ ปุ่มยก พัว ตอนย่อแห้งลงไปเห็นไหม แล้วราคามันทำไมครับ volatility มันแห้งลง แต่หุ้นตัวเนี้ยมันจะปา curveball ใส่เรา มันจะเล่นแง่เราแป๊บหนึ่ง เราจะเห็นว่าทำไมครับ มันเหวี่ยงแบบนี้ เหวี่ยงปุ๊บ รอให้ รอให้ซื้อด้านบน ปุ๊บ ทุบให้ cut ด้านล่าง เห็นไหมปุ๊บพะปุ๊บพะ เราจะเห็นมันเป็นอย่างนี้เลย เห็นไหม คนที่ซื้อด้านบนโดนหลอกให้ cut ด้านล่าง คนที่ซื้อด้านบนโดนหลอกให้ cut ด้านล่าง อย่างเงี้ย พอเห็นแบบนี้นะ ถ้าเห็นพฤติกรรมแบบนี้เราไม่มีทางขวานี้นะครับ ไม่เล่นแล้ว เพราะทำไมครับ พฤติกรรมมันผิดออกไปจากการสะสมปกติ ถ้านักลงทุนทุกท่านติดตามไลฟ์ผมเป็นประจำเนี่ยจะจำได้แม่นเลยนะว่า พฤติกรรมตอนมันสะสมมันจะเป็นยังไงครับ มันจะแห้งลง แห้งลง แห้งลงเรื่อยๆ แห้งลงทำไมมันถึงแห้งลง ก็เพราะว่าเวลาเรามาสมมติเดี๋ยวผมวาดให้ดูนะ ผมวาดเป็นอย่างนี้แล้วกันนะง่ายๆนะครับ bid offer นักลงทุนทุกท่านคงรู้กันอยู่ดีรู้รู้กันดีอยู่แล้วเนาะ เวลาที่เราจะเก็บหุ้นนะครับ มันเก็บได้สองแบบ มันเก็บฝั่ง bid กับมันเก็บฝั่ง offer ถ้าเรา อยากจะซื้อหุ้นตัวนี้มากๆ สมมุตินะ หุ้นตัวนี้มันช่องละ ร้อยเค ช่องละช่องละ หนึ่งแสนหุ้น เราต้องการซื้อสักร้อยล้านหุ้น ถ้าผมหวดขวาลวดขึ้นไปเลยอย่างเงี้ย ผมเสียราคาไหมครับ เสีย เสียยิ่งกว่าเสียซะอีก ดังนั้นสิ่งที่เจ้าส่วนมากจะทำเขาจะทำ combination ระหว่างการหวด offer และการรับ bid เขาจะรับ bid แบบถ้านักลงทุนดูอยู่ตลาดไทยนะ เห็นเห็น ticker ตลาดไทยแล้วดูอ่ะ จะเห็นเลยว่าบางครั้งถ้าเขาเก็บจริงๆ เขาจะแบบเนี้ย สอดนิดๆ สอดนิดๆ แล้วก็ดึงออกดึงออก ดึงออกดึงออก ให้มันดูเหมือนว่าไม่มีคน bid คนที่อยากจะขายอยู่แล้วก็ทำไมครับ กลัวว่า bid จะไม่พอรับเขา เขาก็จะเทขายเทขาย แต่จะสังเกตได้นะว่าไอ้ bid สองช่องเนี้ย มันจะไม่เคยหายไป มันจะกลับมาเรื่อยๆ กลับมาเรื่อยๆ อันเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ละเอียดนะ มันต้องมีประสบการณ์ในการดูถึงจะรู้ bid offer นะว่ามันเป็นยังไง เนี่ยแล้วพอเขารับรับอย่างเงี้ย พฤติกรรมมันก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมครับ ราคาไม่ไปไหนเลย มันอยู่ติดติดกันกองกองบี้บี้ติดติด range แท่งเทียนติดกันนะครับปิดแท่งเทียนแทบจะติดกันอย่างเงี้ย แล้วเขาก็จะหวด offer บ้างเป็นบางครั้ง เพราะไม่งั้นมันซื้อของไม่ได้ต้องรอคนเหวี่ยงใส่อย่างเดียว มันยากเห็นไหมมันก็จะมีแบบนี้โผล่มา แบบนี้โผล่มานิดหน่อยๆพร้อมกับ volume บ้างปะไป ไม่งั้นมันซื้อของไม่ได้เนาะ เนี่ย พอเห็นอย่างนี้ปุ๊บนะ เดี๋ยวผมเอาออกก่อน เนี่ยพอเห็นแบบนี้ปุ๊บนะ ไม่เล่น เพราะทำไมครับ volatility มันกว้างขึ้น มันเหมือนเขา หลอกให้คนเขาขึ้นไปซื้อ แล้วก็ทุบลงมาให้เขาขายถูกไหม เขาก็ขาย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 ใส่ขายใส่คนที่ซื้อขึ้นมาแล้วให้เขา cut มันก็หลอกให้ซื้ออีกถูกไหมหลอกให้ซื้ออีก แล้วก็ขาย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 แล้วไม่มี volume แท่งนี้โผล่มาด้วย ค่อนข้างน่ากลัว เพราะในความเป็นจริง กรอบสะสมที่ดี มันจะชอบมี volume โผล่มาฝั่งขึ้น ไม่ได้ฝั่งลงนะ แต่ทำไมผมถึงเลือกเข้าลงทุนตัวนี้ล่ะ เอาบาสบอกว่าบาสเข้าลงทุนตัวนี้ไม่ใช่เหรอ ใช่ครับ ที่ผมเข้าเพราะว่าหลังจากที่เขาปา curveball หลอกเราแล้ว มันมีสิ่งนี้ดูนะ ผมจะวาดให้ดูนะ ดูตาม cursor ผมเลยนะครับ เห็นอะไรป่ะ ใช่ ความผันผวนมันลดลงอย่างชัดเจน ถ้าเป็นผม ผมเห็นสิ่งนี้หลังจากสิ่งนี้ มันบอกแล้วว่าอะไรครับ เฮ้ย นี่มัน shakeout นี่มัน phase C นี่หว่า แล้วทำไม volume ยกขึ้นเห็นไหมปึ๊บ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 จั่วขึ้นเหมือนอะไรครับ อ่า phase C เข้า D ประมาณช่วงเนี้ย แล้วเนี่ยมันจ่อลงมาปุ๊บ volume แห้งนะชัดเลย แปลว่าไอ้ทั้งหมดเนี่ยมันหลอกเรา แล้วจริงๆอ่ะมันจะเอาขึ้น เห็นไหม ว่าทำไมผมถึงไม่ค่อยสอน เอ่อ เขาเรียกนะครับ กรอบ standard มากๆใน ไลฟ์ เอ่อแบบด้านนอกอย่างเงี้ย เพราะว่ามันต้องอาศัยการ เขาเรียกอาศัยอาศัยความชำนาญในการอ่านค่อนข้างมากเนาะ ถ้าเรามานั่งมองแบบผิวๆแล้วมานั่งจ่อแค่ตรงนี้มันไม่ได้ มันก็ต้องดู พฤติกรรมด้านหลัง ดูว่าเฮ้ยอันนี้มันเหมือนอะไร และไอ้ก่อนหน้านี้มันเป็นอะไรมาบ้าง ก็แปลว่าไอ้ที่เราเก็บมาก่อนหน้านี้มันถูกแล้ว และอันนี้เขาแค่ทำไมครับ เหวี่ยงสะบัดรับของเฉยๆ แล้วก็มาเก็บของจ่อของรับของรอบสุดท้าย ก่อนจะทำไมครับ ก่อนจะยกขึ้น ผมมาเห็นหุ้นตัวนี้ประมาณช็อตประมาณนี้ แต่พอมัน gap ลงมาอย่างเงี้ยมันเล่นยาก เพราะถามจริงเถอะครับ ถามจริงว่าถ้าเราเล่นอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมกด เอ่อเปลี่ยนก่อน อ่ะ เจอแล้ว เนี่ย ถ้าผมซื้อตรงนี้นะ stop loss ผมเท่าไหร่ ถ้าผมจะเอาตรงเนี้ย เบรกตรงนี้แล้วซื้อ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ไม่ไหวเนาะ เล่นอย่างเงี้ย โอกาสขาดทุนมันสูงมาก แล้วมันก็ไม่มีอะไรการันตีนะครับว่า ว่าทำไม ว่ามันจะขึ้นเนาะ เพราะว่าทำไมอยู่ดีๆมัน gap ลงมันผิดปกติ ต่อให้มันเป็นแท่งเขียวยาวรับขึ้นมาก็เถอะ ถูกไหม แต่สิ่งที่ผมตัดสินใจเข้าเพราะอะไรครับ ช็อตนี้ ผมเลือกเข้าจังหวะนี้เลย จังหวะที่เขามาเปิดปุ๊บ แล้วก็มารับตรงนี้ ผมอาศัยการเล่น earnings gap เพราะว่าหุ้นตัวนี้ประกาศ earning วันนี้ ถ้าเราเห็นนะ เราจะเห็นพฤติกรรมที่คล้ายๆกัน หุ้นพฤติกรรมเป็นแบบเขาเรียกนะ หุ้นพฤติกรรมมันเคยเป็นแบบไหน ส่วนมากมันก็จะเป็นแบบนั้น ดูตรงนี้นะ เห็นไหมครับ หลอกบน หลอกล่าง เหมือนกันไหม หลอกบน หลอกล่าง เป๊ะ แล้วทำไมถึงกล้าเข้าซื้อ earnings ดี เปิดแก็บข้ามหัวไปเลย จั่วเลย เพราะทำไมครับ มันเหมือนกับเมื่อก่อน ต่อให้เสี่ยงตรงนี้ มันก็ยังดีกว่าเสี่ยงตรงเมื่อกี้ อันนี้มันประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เราจั่ว สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ยังพอรับได้แบบกลั้นใจนิดๆ เพราะว่ามันเกือบจะเกิน risk ที่ผมต้องการแล้ว แต่ก็โอเค พอยอมรับได้ดีกว่าตรงนี้ เพราะตัวนี้ fundamental ค่อนข้างดี ก็น่าจะเสี่ยงสักนิดหน่อย คราวนี้พอมาดูปุ๊บ หลังจากเข้าปุ๊บทำไมครับ เข้าปุ๊บ ตรงนี้ ผมก็ถือไป ถือ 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 แล้วไปออกบริเวณโซนนี้ หนึ่งไม้ ออกโซนนี้อีกหนึ่งไม้ ทำไมครับ เพราะว่าตรงเนี้ยมันได้เท่าสองเท่าแล้ว ผมเสี่ยงสิบ ผมได้ยี่สิบ ผมได้สองเท่าแล้ว เก็บก่อน เพราะทำไมครับ ตรงเนี้ย risk มันมากกว่าปกติเนาะ ไม่ควรจะเปิดให้มันอยู่ดีๆ มันพุ่งลงมา เราโดน สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เราตายเลยนะครับ เพราะว่าทำไม มันได้สองเท่าแล้วต้องเก็บเงินขึ้นมาก่อนนิดนึง แล้วทำไมถึงตัดสินใจออกตรงนี้ เห็นไหม เนี่ย เขาทำไมครับ อ่า ประหลาดนะ ทำไมไปไฮไม่ไป ไปไฮไม่ไป ไปไฮไม่ไปทุบ อ่า ผมทิ้งเลย ทิ้ง เพราะว่าทำไม อย่าลืมว่าเราลงทุนในสไตล์ของ swing trader นะ อย่างผมเนี่ย ผมลงทุนในสไตล์ของ swing trader ผมจะไม่เสี่ยงในการให้มันดึงกลับลงมาเยอะๆ เพราะว่า swing trader เขาเล่นไปทำไมครับ อ่า เขาเล่นไป swing อันนี้สำคัญมาก เราต้อง define define ตัว strategy ของเราให้ชัดเจนว่าเราจะเล่นแบบไหน ต่อให้มันไปต่อเนาะ ก็อย่าไปซีเรียส เพราะทำไมครับ เราเลือก เราเลือกที่จะเป็น swing trader แล้ว เนี่ย สมมติถ้าถือต่อ จังหวะขายมันก็จะมีเงี้ย จังหวะขายเห็นไหมครับ วอลลุ่มพุ่งมาคืออะไร เนี่ย มันก็สามารถขายได้อีก ถ้าอดใจถือหลังจากนี้ไปได้อีกนะ แต่สำหรับผมไม้เนี้ยมันจบตั้งแต่เนี่ยเข้าตรงนี้ ออกตรงนี้ ออกตรงนี้ โดยเฉลี่ยเนี่ย หุ้นตัวนี้ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย มันจะได้ประมาณกลางๆอย่างเงี้ย ประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็คือประมาณ หนึ่งจุดแปด เท่า ซึ่งก็ไม่ได้แย่เลยเนาะ อันนี้ก็จะเป็น หุ้นในสัปดาห์นี้เนาะแซมซาร่า ผมอยากจะให้นักลงทุนทุกท่านจำไว้นะครับว่าเวลาเราดูหุ้นเนี่ย อย่างที่ผมสอนไปเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ผมใช้จริงก็ก็จริงเนาะ แต่ ผมเนี่ยฝึกมามากแล้วเนาะ มันเลยมองแล้วมันดูออกเลย มันไม่ใช่ว่าฟังจากสิ่งที่ผมพูดแล้วมาเฮ้ยเฮ้ยดูแค่สมมตินะ ผมบอกว่า เฮ้ยอันนี้มันปุ๊บยกขึ้นมาแล้วมันแห้งๆ แล้วเอาใช้เอาแค่นี้นะครับ ไปใช้โดยที่ไม่มีของก่อนหน้านี้ทั้งหมด แล้วก็ไม่ได้วิเคราะห์ตรงนี้นะ อันนั้นเนี่ยผมบอกเลยนะว่าผิดมหันต์นะ เพราะว่ามันต้องวิเคราะห์ทั้งหมดมาก่อนนะครับ แล้วมาถึงแค่จุดนี้ เราถึงจะมาตัดสินใจอะไรแบบนี้ได้เนาะ ดังนั้นเนี่ยผมจะเน้นย้ำว่าสิ่งที่ผมสอนในไลฟ์ทั้งหมด นักลงทุนทุกท่านควรจะเอาไปฝึกในตลาดจริงก่อน อย่างน้อย ถ้าให้ผมแนะนำนะ อย่างน้อยสัก ยี่สิบ ตัว แต่ถ้าจะให้ดีเนี่ยเอาสัก ห้าสิบ ตัว เอาดูหุ้นทุกตัว ทุกตัว ทุกตัวที่มันหน้าตาประมาณเนี้ย ดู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 จนเฮ้ยเราตาเราอะเริ่มเขาเรียกนะ สมองเรามันเริ่ม recognize pattern แล้วว่าเฮ้ย หุ้นที่มันจะเป็นขาขึ้นแล้วเราจะสามารถเล่นในรอบถัดไปได้เนี่ยมันเป็นยังไง fundamental มันหน้าตาเป็นยังไง หุ้นมันหน้าตาเป็นยังไง มันจะยกมาประมาณไหน มันจะเก็บประมาณไหน entry ประมาณไหน exit ต้องเป็นประมาณไหน พอดูอย่างนี้จนครบปุ๊บ อย่างน้อย ห้าสิบ ตัว เราถึงจะว่าเฮ้ย มาดูหุ้นในอนาคตว่าเวลาเราเล่นเนี่ย เฮ้ย มันหน้าตาเหมือนหุ้นตัวนี้เลย เรานั่ง cross กัน ปุ๊บปุ๊บ เราก็มานั่งกด entry แล้วก็เก็บทำเป็น feedback loop ที่ดีได้นะ โอเคสำหรับสัปดาห์นี้ก็จะเป็นหุ้นแซมซาร่านะครับ แล้วก็อย่าลืมเนาะทุกๆวันศุกร์ที่หนึ่งกับวันศุกร์ที่สามของแต่ละเดือนเนี่ย ผมก็จะมาไลฟ์เนาะเอาหุ้นที่ผมเล่นจริงเนี่ย เอามาวิเคราะห์กันแบบสดๆ ว่าเฮ้ยทำไมเราถึงเข้าหุ้นตัวนี้เข้าตรงไหนออกตรงไหน แล้วผมก็จะมีเทคนิคดีๆ มีอะไรเด็ดๆ มาฝากกันเป็นประจำทุกสัปดาห์ที่ผมมาไลฟ์เหมือนเดิมเนาะสำหรับสัปดาห์นี้ยังไงก็ต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับ แล้วไว้พบกันใหม่สัปดาห์ถัดๆไป ขอบคุณครับ